สวัสดีค่ะ เช้านี้สดใสสดใสของเด็กตระกูลทองค่ะ แมวขาวดำของเราพี่เคนตะ กับทองก้อน เล่นคึกคักคึกคักกันแล้วก็ อยู่ท่านี้ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ พอดีแม่เปิดประตูให้เข้ามาเล่นด้วยกันทั้งหมด แม่ก็กวาดบ้านไปลูกก็คึกคักคึกคักไป เนี่ยทองสุกของเราคึกคักมากมายค่ะแมวดำของเรา สนุกกับพี่ทิวใช่ไหมลูก ทองเอกไม่ต้องไปแกล้งน้องลูกจะขึ้นก็ขึ้น มีการส่งเสียงกันมีทองอ่ะลูกมีทองเข้ามาเล่นในบ้านด้วยค่ะ มีทองของเราค่ะ มีทองก็เข้ามา แม่กวาดบ้านยังไม่ทันเสร็จลูกก็ปั่นป่วนกันละ ช่วงนี้แม่กิ่งรู้สึกว่าดีใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่ FC ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่กิ่งแล้วก็มี FC ใหม่ๆเข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่กิ่งเยอะแยะเลยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านมากนะคะ FC ทุกท่านที่ได้เมตตาครอบครัวตระกูลทองของเรา ช่วยดูคลิปให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้พวกเราค่ะ เพราะว่า ทุกท่านก็มีเมตตากับแม่กิ่งอยากให้แม่กิ่งได้มีเงินแล้วก็ไปอยู่ขอนแก่นไวๆทุกท่านก็ เสียสละเวลาเข้ามาดูคลิปให้แม่กิ่ง แม่กิ่งแล้วก็กราบแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองกราบขอบพระคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่กิ่งเลยค่ะ ช่วงนี้งานอะไรแม่กิ่งก็ทำหมดมีอะไรก็ทำค่ะ เพื่อที่ลูกๆจะได้รีบกลับไปอยู่ขอนแก่นไวๆจะได้ไปอยู่กับอากาศดีๆเหมือนลูกๆบ้านแม่เกียงนะลูกนะ เพราะว่าแม่กิ่งก็คิดว่ายังไงซะต่างจังหวัดอากาศก็น่าจะดีกว่ากรุงเทพค่ะ ยังไงก็ ช่วยสนับสนุนพวกเรากดไลค์กดแชร์ให้แม่กิ่งได้อีกเยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่กิ่งรู้สึกมีพลังขึ้นเยอะเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอายอุ้ยอายของแม่ ฮะเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะลูกทองมา ฮะ อ้วน อ้วนของแม่เข้าไปทำอะไร เข้าไปทำอะไรลูกออกมาเร็ว ฮะ สนุกคึกคักเดินปั่นป่วนกันเลยค่ะ แต่สาวน้อยของเราทองหยด ช่วงนี้จะยังเงียบเหงาอยู่ค่ะหงอยเหงาอยู่ อยู่ในช่วง ใส่ชุดสูทอยู่นะลูกนะ อยู่ในช่วงใส่ชุดบอดี้สูทอยู่แม่ ก็เลยไม่ถนัดก็เลยหงอยเหงาไปหน่อย อีกไม่กี่วันก็หายแล้วนะลูก เมื่อวานแม่กิ่งก็เอาไปฉีดยากันค่ะ เพราะว่าเด็กๆกินยาไม่ได้ กินยาแล้วทรมานมากมาย แม่กิ่งก็เลยสงสารลูกก็เลยเอาไปฉีดเอา2 วันไปฉีดที วันเว้นวันนะคะ คุณหมอว่าฉีดวันเว้นวัน ฉีดที3ตัวก็540 บาท เพราะว่า แม่กิ่งก็ให้เขากินจนแม่กิ่งก็จนปัญญาแล้วเหมือนกัน แล้วก็สงสารลูก เพราะว่ายาที่เขากินจะขม ไหนดูอะไรกันลูก ไหน พี่ทองแท้พี่ทองสร้อย ขอบองโก้ดูบ้างนะ ขอบองโก้ดูบ้างนะ ดูหน้าบ้านค่ะ นั่งดูหน้าบ้านกัน เด็กๆ พี่ทิวครับ พี่ทิวครับ พี่ทิวก็คึกคักคึกคักอะลูก คึกคักคึกคักกับน้องค่ะ กับทองสุก เล่นกันสนุกสนาน อุ้ยถุงทองของแม่ ถุงทองของแม่ยืดเส้นยืดสายเหรอลูก ฮะ เมื่อคืนถุงทองไปนอนกับแม่ใช่ไหม นอนอ้อนแม่น่ะ เมื่อคืนเขาไปนอนอ้อนแม่ค่ะ ถุงทองเขาจะนอนอยู่กับแม่ได้ เพราะว่า เขาจะไม่ค่อย เลียหน้าเลียตาแม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคนอื่นน่ะ เวลาแม่นอนไม่ได้ต้องมาเลียอยู่นั่นแหละ แม่กิ่งก็ไม่เป็นอันหลับอันนอน ถุงทองเขาแค่จะนอนข้างๆ แต่ว่าแม่กิ่งก็ไม่ให้เขานอนทั้งคืนนะคะ ก็พอสักระยะหนึ่งก็ค่อยเอาเขาออกมา แม่ทองเพิ่มของเราก็เริ่มพุงห้อยแล้วค่ะ นะลูกนะ ทองเพิ่มก็พุงห้อยเหมือนกัน แม่กิ่งจะพยายามให้ลูกๆออกกำลังกายบ่อยๆค่ะ พาลูกๆออกกำลังกายเขาจะได้ ไม่อ้วนมากจนเกินไป แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเราช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาดูคลิปให้เด็กๆ แล้วก็มาเป็นคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แม่กิ่ง แม่กิ่งจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกท่านก็อุตส่าห์เสียสละเวลา เข้ามาดูคลิปให้พวกเรามาคอมเมนต์ให้กำลังใจให้แม่กิ่ง แม่กิ่งก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ FC ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ